สสก็มาผู้กำกับก็มาหลายท่านวันนี้สส พรรคเพื่อไทยสสพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลนี่ เขาจะเป็นรัฐบาลอยู่แล้ว ถ้าประเทศอื่นเขาก็ได้เป็นอยู่แล้ว แต่อันนี้มันเป็นประเทศไทย ประเทศไทยมันว่าดีหรือว่าไม่ดีก็ได้ ประเทศไทยเป็นอย่างนี้แหละ ทีหลังเอาให้ได้คนเดียวเนี่ยไม่ต้องเอามากหรอก เอามากก็ไม่ได้เป็น มันไม่ให้เป็น ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรหรอกเป็นสสคือเก่าเลย เป็นฝ่ายค้านยิ่งดี ทำหน้าที่มันเต็มที่เลย เป็นไปตามนั่นไหม นโยบายของรัฐบาลน่ะ เป็นไปตามนั้นไหมแล้วก็ตรวจสอบดูแลทำหน้าที่ของฝ่ายค้านให้มันเต็มที่ อย่าไปค้านจนมันไม่มีอะไรจะค้านค้านไม่มี หลักไม่มีเกณฑ์อะไรก็ใช้ไม่ได้ ฝ่ายค้านมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้มันไม่เจริญเราเห็นอยู่แล้วมันจะไปหมดแล้ว พวกค้านไม่ได้เรื่องค้านไม่มีเหตุไม่มีผล จะสูญพันธุ์แล้ว เป็นฝ่ายรัฐบาลก็ทำไม่ดีเป็นฝ่ายค้านก็ทำไม่ดีทำหน้าที่เอาประชาชนเป็นใหญ่เอาประชาชนเป็นหลักเพราะประชาชนเลือกเราเข้าไป ประชาชนเลือกเราเข้าไปมอบหมายให้เราเข้าไปทำหน้าที่ เพราะฉะนั้น ก็อนุโมทนาด้วยที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลได้เป็นฝ่ายค้าน คราวหน้าต้องได้เป็นแน่นอนเลย ยุควิกฤตยุคนี้มันอาจจะสาบสูญไปไอ้พวกทมิฬพวกอะไร มันหายไปหมดแล้วคงเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย แต่ก็ไม่แน่หรอกนะ ไม่แน่หรอก ไม่แน่หรอกนาย มันไม่เอามันก็จะหาเรื่องปั่นป่วนเราอยู่ตลอดไป ยังไม่จบไม่สิ้นหรอกพรรคก้าวไกลว่ายังมีชื่ออยู่ไหมอะไรอยู่ไหมแล้วก็เอาใจรุ่นช่วยอยู่นะหลวงพ่อติดตามข่าวตลอดเลยทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านติดตามอยู่ตลอด นะ ฉะนั้นก็ที่เขาบอกตรงนั้นบอกตรงนี้ก็เป็น นะเป็นบทเรียนเป็นบทศึกษาเป็นบทที่เราจะต้องกระชับให้มันเข้ามา ให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องและก็ยั่งยืนอุดมการณ์ของเราไปตลอด เราก็จะครองใจของประชาชนพี่น้องตลอดไปเป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ดี ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ถ้ามีแต่ฝ่ายรัฐบาลไม่มีฝ่ายค้านมันก็ไม่ใช่สภา สภามันต้องมีทั้งฝ่ายค้านมีทั้งฝ่าย รัฐบาลมีทั้งฝ่ายกฎหมายตุลาการมันถึงจะสมบูรณ์แต่ว่าสภา อ่ะมันจะแม่นว่าล่ะ ไปอะไรเนี่ยมันเป็นพระอรหันต์มันยังไงตรงนี้มันก็ต้องพูดรวมๆอย่างนี้เลย